อย่าปลาอย่าหอยมันคนพขได้กินแ, er. แต่ถ้าองไงในสิ่งที่พิจาราครับรองที่เราได้เด็มืดลงไปในพิธารณาในควาพิธารฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนที่มาวันนี้ค่อยตั้งใจปฏิบัติธรรมตามการเวลาเหมาะสมมีพระเพิยรพรช่วยแนะนำฉะนั้นเราควรรู้จักมาพระเราขอบขอบคุณพวกแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้กานักเรียนต่อมาอบรมจเรียนตาม็นสุขิสัย ในทางที่ดีรู้จักบังคับโทษเราก็อยากมีเป็นความสุขความเจริญฉะนั้นในที่สุดนี้คุณไอคอนต้องารนะจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยไอ้ลูกควรนะสุขะแล้ปฏิบัติธรรมนสานส่งมาทุกตุ๊กตะการเจลยหนึ่งสองอ่านให้นักเรียนนั่งทางเทศประปุษยเทพธิดา พระนองมืงงรงอร้ายระหว่างปกกล่าวครรมาสารทุกดันดันพร้อมกันสาธุอ,าอ่านนท์กากรพระเดชกบุณหลวงพ่อสารการันต์เฉลีวันทาอัคคีมาภุทโธเมนาโถอัญชลีวันทาอัคคีมาธรรมโมเมนาโถอัญชลีวัน เราพยายามเรียนให้ีตลอดที่มีความจำเป็นต้องก้องน้าตรงนี้นะครับไปได้แค่ครั้งละสามคนนะครับให้ใช้วิธีการแตะมือไม่ใช่ดึงผมแล้วก็ไปแล้วก็รีบเข้ามานะครับเรบทราบว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันเพื่อให้การวจรมของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ลดงาน 难道？ ยนะคะลหดับต่อไปนะคะขอแนะนำคณะวิทยากรนะคะที่จะมาถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับพวกเรานักเรียนนะคะได้รับฟังทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะท่านแรกนะคะพระมหาสุพจน์สุวรรณจิตต์อนะคะระดับการศึกษาปริญญาตรีนะคะสาธุดังนั้น ไม่ดังเลยตั้งสามสี่ร้อยคนสามสองหนึ่งท่านที่สองนะครับพระอาจารย์วิดดนคุณอายุโตนะคะระดับการศึกษาปริญญาตรีจ้าพั้ยืนรอๆอยู่ตรงนี้นะคะท่านเป็นพระอาจารย์รูปแรงที่จัดมา ใ้ความรู้เราเนภาคเช้ชานะคะท่านที่3พระอาจารย์พิธิีวัดกุญแะกุสโลนะครระดับการศึกษาปริญญาตรีรูปหล่อที่สุดนะคะของสำนักปฏิมาณธรรมของเราการสาธุค่าอ่าแล้วก็ท่านที่3พระอะ่ท่านสําเริงนะคะท่านอาจารย์สําเริงอินท่ยุงนะคะที่เช้าเช้าเดินวนวน,น,นอยู่แถวนี้นะคะ,ะอ่าเดี๋ยวท่านจะมาอบรมเราในช่วงบ่ายนะคะระดับการศึกษาปริญญาโท สุดท้ายนะคะก็คืออาจารย์เองนะคะดรยโสธาราสิริภาปร,ระภากรน,นะคะเป็นตำแหน่งร,รองผู้ใน,น,นการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมระดับจังหวัดสุรินทร์ะจำอยู่ที่นี่นะคะปริญญาเอกสองใบปริญญาโทรปริญญาตรีแล้วก็ หลักสูตรประกาศนียาบ,าบยัตรสามใบสามหลักสูตรนะคะแล้วก็มีผลงานปีดิ้งทั้งในและต่างประเทศแล้วก็มีงานวิจัยเรื่อระดับประเทศ่าแบ่งชิ้นงานสาธุดังนั้นสิคะอ่าภาคบ่ายนะคะก็จะเจอ,อพี่พรามนะส่วนมากทุกคน,นก็จะเรียกว่าพี่พรามเพราะพี่พรามอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่พศ2อ4พอ่จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ออกจากวันเลยน,นะทุกวันนี้อายุ30ส 9ปีนะปีปีจกจะก้องอายุ40แล้วนะคะอ่าระดับต่อไปเอาไปที่ตกลงกันนะคะว่าถ้าใครปวดนะักนะปวดเบาจริงๆนะคะอ่านุกขึ้นแล้วก็ยกมือไหวแล้วก็ไปขออนุญาตคุณครณูหรือสามารถขออนุญาตพระอาจารย์แต่ละอ่านชั่วโมงนะคะที่ท่านรบับผิดชอบนะคะเอาที่ปวดจริงๆเพราะว่าถ้าจะปล่อยไปทั้งหมดนั้นเห็นพระอาจารย์บอกว่า เด็กมีจํานวนที่เยอะเกินแล้วทนีีจะเสียเวลาในการจัดแถวที่ค่อนข้างมากนะคะดังนั้นให้เราเป็นความซื่อสัตย์กับตนเองว่าถ้าฉันปวดจริงๆฉันถึงจะไปแต่ถ้าฉันไม่ได้ปวดอะไรเลยนะคะฉันก็จะนั่งฟังเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้มาศึกษานอกสถานที่ดังนั้นเราก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นและต้องได้รับ ความรู้ให้สมกับที่เราเสียเวลามาดังนั้นตั้งข้อปรัชญาชีวิตไว้ว่าเมื่อคุณมาที่นี่คุณมาเอาอะไรและเมื่อคุณจัากที่นี่คุณได้อะไรให้นักเรียนนะคะ conclusion คือสรุปให้กับตัวเองให้ได้ว่ามาที่นี่ได้อะไรบ้างและจากตรงนี้ไปนะคะเวลาไหว้สาเราเลิกแล้วคุณได้อะไรแต่ถ้าคุณมา ออกไปคุณได้เต็มอน,นับเลยว่าคุณได้เปลี่ยนแต่ถ้าเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้อะไรเลยคุณเสียเปรีย่ยบมีอยู่สองอย่างบนโลกนะคะได้เปลี่ยนกับเสียเปลี่ยบได้และไม่ได้ดังน,นั้นอาจารย์บอกอย่างยิ่งว่าผู้คนที่เข้ามาที่นี่ต้องได้รับความรู้ที่ไม่เสียเปรี่ยนบอกให้ทุกคนได้เปรียบทุกคนนะคะกาบควรูค้ควรได้สวัสดีครับ ่ท่านพระวิทยากรด้วยความเคารพและคณะวิทยากรก็อข,อขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีขอความเจริญรงเรืองมเกิดมีแด่ร mm ูบบอาจารย์ท่านขอ,อตลอดจนถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียนวินวัตโยธิน่ก็ขอสวัสดี นักเรียนทั้งชายและหญิงที่น่ารักทุกคนทุกท่าน